สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go ชวนคนสำคัญของคุณเลิกบุหรี่ feel ดีกลิ่นแน่น ต้อง เค เอส เท่านั้น คลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรีวิว มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ วันนี้จะขอเล่าหนังเกาหลีให้ฟังสักเรื่องนะครับ เรื่องราวลึกลับซ่อนเงื่อน ของชายหนุ่มที่ได้ตามหาคู่หมั้นของเขาที่ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ก่อนหน้างานแต่งงานเพียงหนึ่งเดือน แต่ว่ายิ่งสืบเรื่องราวในอดีตของคู่หมั้นของเขา มันก็พบกับเรื่องน่าสะพรึงกลัวมากขึ้น และนี่คือเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ Helpless ช่วยฉันด้วย หนังได้เปิดตัวมาที่ชายหญิงคู่หนึ่ง พวกเขากำลังอยู่ในรถ ฝ่ายชายนั้นมีชื่อว่ามึนโฮ ส่วนผู้หญิง เธอชื่อว่าซองยอน ทั้งสองคนกำลังขับรถไปหาพ่อของมึนโฮ เพื่อจะนำการ์ดแต่งงานไปให้พ่อของเขา และระหว่างทางนั้นมึนโฮก็ได้แวะพักที่จุดพักรถ เพื่อจะลงไปซื้อกาแฟ ส่วนซองยอนนั้นเธอรออยู่ในรถ ในระหว่างที่รออยู่ มันก็ได้มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาหาซองยอน เธอก็ได้รับสายแต่ว่าไม่ได้พูดอะไรออกไป แล้วเมื่อมึนโฮกลับมาถึงที่รถพร้อมกับกาแฟ เขาก็หาซองยอนไม่เจอ ไม่รู้ว่าเธอไปไหน เธอออกไปโดยไม่ได้ถือร่มไปด้วย ทั้งๆที่ตอนนั้นฝนมันก็ตกลงมาหนัก เครื่องยนต์รถก็ยังติดอยู่ เขาโทรหาเธอแต่ว่าก็โทรไม่ติด เขาจึงวิ่งไปดูในห้องน้ำผู้หญิง ในนั้นก็ไม่มีซองยอน แต่ว่าเขาเจอกิ๊บติดผมของเธอ หล่นอยู่ที่พื้น เขาจึงเก็บมันเอาไว้ จากนั้นมึนโฮก็ได้ไปที่สถานีตำรวจไปแจ้งความ ตำรวจก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยอยากจะรับแจ้งความเท่าไหร่ เพราะเธอเพิ่งหายตัวไปได้ไม่ถึงชั่วโมง พอมึนโฮกลับมาถึงบ้าน เขาก็พบว่าซองยอนนั้นได้ขนเสื้อผ้าออกไปหมดแล้ว แล้วในตอนนั้นเองเพื่อนของมึนโฮที่ทำงานที่ธนาคารก็ได้โทรมาหาเขา แล้วก็บอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับซองยอนจะบอกให้มาเจอเขาหน่อย และเมื่อทั้งสองคนได้มาเจอกัน เพื่อนของมึนโฮก็บอกว่าเป็นเขาเองแหละที่โทรไปหาซองยอนเมื่อตอนบ่าย แล้วก็ถามเธอว่าทำไมบัญชีธนาคารของซองยอนถึงขึ้นสถานะเป็นบุคคลล้มละลาย แล้วเรื่องนี้มึนโฮรู้หรือเปล่า แต่ว่าซองยอนไม่ได้ตอบอะไร เธอเงียบแล้วก็วางหูไป แล้วจากนั้นเพื่อนของมึนโฮก็ไม่สามารถติดต่อซองยอนได้เลย เขาจึงได้โทรมาหามึนโฮ แล้วก็ถามว่ามันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น มึนโฮก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ว่าตอนนี้เธอได้หายตัวไปแล้ว แล้วคืนนั้นมึนโฮก็ได้มองรูปถ่ายของเขากับซองยอนที่อยู่ในชุดแต่งงานที่จะใช้ในงานแต่งงานที่จะเกิดขึ้นในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า แล้ววันรุ่งขึ้นมึนโฮก็ได้ไปที่ทำงานของซองยอน ที่ทำงานก็บอกว่าซองยอนนั้นไม่ได้มาทำงานเลย เขาจึงขอไปดูที่โต๊ะทำงานของซองยอนเพื่อจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม แล้วก็ขอดูเอกสารตอนที่ซองยอนได้มาสมัครงาน มึนโฮนั้นเขาเป็นสัตวแพทย์นะครับ เขาได้เปิดคลินิกรักษาสัตว์เล็กๆแห่งหนึ่ง เมื่อเขากลับมาถึงที่ทำงานของเขา เขาก็ได้โทรศัพท์ไปหาบริษัทเก่าๆที่ซองยอนเคยทำงานด้วยที่เธอกรอกไว้ในใบสมัครงานแต่ว่ามันไม่มีบริษัทเหล่านั้นเลยเธอกรอกข้อมูลปลอมจนผู้ช่วยของมึนโฮเห็นเธอจึงรีบมาช่วยมึนโฮหาข้อมูลของซองยอนจนในที่สุดเธอก็ได้ที่อยู่เก่าของซองยอนสมัยที่เธอยังเป็นเด็กอยู่เธอก็ได้จดที่อยู่นั้นให้กับมึนโฮมึนโฮก็ได้เล่าให้ผู้ช่วยของเขาฟังว่าหลายครั้งที่เขาเคยถามถึงบ้านเกิดของซองยอนแต่ว่าซองยอนนั้นบอกว่าที่บ้านเกิดเธอไม่มีใครอยู่แล้วตั้งแต่แม่เธอตายไปและเธอก็ไม่อยากกลับไปที่นั่นอีกจากนั้นมึนโฮก็ได้ไปที่ธนาคารเพื่อจะไปคุยกับเจ้าหน้าที่ถามถึงเรื่องราวของซองยอนที่ได้กลายเป็นบุคคลล้มละลายทางธนาคารก็บอกว่าซองยอนนั้นได้มากู้เงินเมื่อสี่ปีที่แล้วถึงแม้ว่าตอนที่แม่ของเธอเสียชีวิตเธอจะได้เงินก้อนหนึ่งเป็นค่าสินไหมทดแทนจากพวกบริษัทประกันชีวิตแต่ว่ามันก็ยังไม่พอสำหรับที่จะมาชำระดอกเบี้ยและเงินต้นและเธอก็ยังเป็นหนี้บัตรเครดิตอีกหลายใบแล้วมึนโฮก็ได้สังเกตว่าเอกสารของทางธนาคารที่มีลายมือของซองยอนนั้นมันเป็นคนละลายมือกับที่เธอกรอกไว้ในใบสมัครงานเขาลองเอามาเปรียบเทียบกันดูเขาเลยรู้ว่ามันเป็นคนละคนเขียนมึนโฮเลยได้เอาใบสมัครงานให้เจ้าหน้าที่ของธนาคารดูพอเจ้าหน้าที่ของธนาคารเห็นรูปในใบสมัครงานเขาก็บอกว่านี่มันเป็นคนละคนกันซองยอนคนที่มากู้เงินกับทางธนาคารไม่ใช่หน้าตาแบบนี้แล้วเขาก็เลยเอาสำเนารูปถ่ายบัตรประชาชนของซองยอนคนที่มากู้เงินให้กับมึนโฮดู ตอนนี้มึนโฮก็ได้มึนไปใหญ่นะครับเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วมึนโฮก็ได้นึกถึงวันที่เขาได้เจอกับซองยอนเป็นครั้งแรกแล้วทั้งสองคนก็ได้แนะนำตัวกันวันนั้นเธอก็บอกว่าเธอชื่อซองยอนแต่ว่าวันนี้เขาไม่รู้จริงๆแล้วว่าเธอเป็นใครเธอชื่ออะไรกันแน่วันรุ่งขึ้นทางบริษัทของซองยอนก็ได้โทรมาตามให้มึนโฮไปเอาข้าวของเธอกลับมาพอมึนโฮกลับมาถึงที่คลินิกของเขาเขาก็ได้เจอกับลูกค้าคนหนึ่งลูกค้าคนนั้นก็บอกว่าตอนนี้มีคนจะมารับแมวเล่ร่อนที่ฉันได้เจอเอาไปเลี้ยงแล้วนะมึนโฮก็บอกว่าดีใจด้วยจริงๆเพราะว่าประกาศหาคนจะมาเลี้ยงตั้งนานแล้วแล้วมึนโฮก็เข้าไปที่ห้องทำงานของเขาเอาข้าวของซองยอนออกมาดูแต่ว่ามันก็ไม่พบอะไรที่จะบ่งบอกถึงตัวของซองยอนได้เลยเขาจึงไปหานักสืบเอกชนคนหนึ่งนักสืบคนนี้เขามีชื่อว่านักสืบคิมนะครับแล้วมึนโฮก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้นักสืบคิมฟัง จากนั้นนักสืบคิมก็เลยไปที่ห้องพักของซองยอนเพื่อจะไปหาลายนิ้วมือของเธอแล้วจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเธอเป็นใครกันแน่แต่ว่าค้นหายังไงทั้งห้องมันก็ไม่เจอลายนิ้วมือของเธอเลยเขานึกถึงภาพตอนที่ซองยอนกำลังเช็ดทำความสะอาดห้องนี้นักสืบคิมก็เลยคิดว่าซองยอนคนนี้เธอก็คงไม่ธรรมดาเหมือนกันแล้วต่อจากนั้นนักสืบคิมก็ได้ไปคุยกับผู้ช่วยของมึนโฮเธอก็บอกว่าซองยอนนั้นเธอไม่มีเพื่อนไม่มีครอบครัวไม่เคยพูดถึงบ้านเกิดและผู้ช่วยของมึนโฮก็ยังบอกอีกว่ามันน่าแปลกมากถ้ามีใครคนหนึ่งยอมให้บางคนมาสวมชื่อของตัวเองแล้วก็จะแต่งงานกับมึนโฮด้วยอาจจะเป็นไปได้ว่าทั้งสองคนอาจจะรู้จักกันนักสืบคิมก็เห็นด้วยที่ซองยอนตัวจริงกับตัวปลอมน่าจะเป็นเพื่อนกันจากนั้นนักสืบคิมก็เลยได้ไปที่บ้านของซองยอนตัวจริงจากข้อมูลที่ได้มาจากทางธนาคาร แต่ทว่าเธอไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว เขาเจอกับเจ้าของบ้านเช่า และเจ้าของบ้านก็บอกว่า วันนั้นเธอรีบไป แล้วก็บอกให้เธอช่วยเอาของในห้องของเธอไปทิ้งด้วย แล้วก็ให้เงินค่าจ้างกับเธอมา หลังจากที่ซองยอนไปแล้ว มันก็ได้มีกล่องพัสดุกล่องหนึ่งส่งมาถึงเธอ เจ้าของบ้านก็ได้เก็บกล่องพัสดุอันนั้นเอาไว้ แล้วเธอก็ได้นำกล่องอันนั้นมาให้กับนักสืบคิม เขาลองแกะออกดู แล้วนักสืบคิมก็ได้เอารูปของซองยอนตัวปลอม ให้กับเจ้าของบ้านดู แล้วถามว่ารู้จักเธอคนนี้ไหม เจ้าของบ้านก็บอกว่าไม่เคยเห็นคนในรูปเลย เมื่อกลับมาถึงบ้าน นักสืบคิมก็ได้แกะกล่องพัสดุนั้นดู มันถูกส่งมาจากคลินิกรักษาโรคผิวหนังแห่งหนึ่ง และภายในกล่องนั้นมันก็ยังมีพวกครีมบำรุงผิวอยู่ด้วย วันรุ่งขึ้น นักสืบคิมเลยได้ไปที่คลินิกรักษาโรคผิวหนังนั้น แล้วก็รู้ว่าซองยอนเคยมารักษาตัวอยู่ที่นี่ แต่ว่าเธอไม่ได้มาที่นี่สองปีแล้ว จากนั้นนักสืบคิมก็ได้ไปเล่าความคืบหน้าให้กับมึนโฮฟัง มึนโฮก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ว่าทำไมเธอถึงอยากใช้ชีวิตโดยการสวมเป็นชื่อของคนอื่น นักสืบคิมก็เลยบอกไปว่า เรื่องนี้มันง่ายมากเลย ก็เพราะว่าเธออยากสบายที่แต่งงานกับนายไง ถ้าเรื่องของทางธนาคารมันไม่แดงขึ้นมาซะก่อน ครอบครัวเธอก็ไม่มี เพื่อนฝูงเธอก็ไม่มี เธอไม่มีอดีตแล้ว และฉันขอฟันธงไปว่าการตายของแม่เธอมันต้องเป็นการฆาตกรรมไม่ใช่อุบัติเหตุ แล้วซองยอนตัวจริงก็ไม่มีใครพบเธอมานานแล้ว ซองยอนคนที่คุณจะแต่งงานด้วย เธออาจจะฆาตกรรมทั้งสองราย มีอย่างที่ไหน แม่ตายแล้วลูกสาวหายตัวหลังจากที่เคลมเงินประกัน แล้วก็มีคนมาสวมชื่อเป็นลูกสาวแทน วันรุ่งขึ้นมึนโฮเลยได้ไปที่บ้านเกิดของซองยอน เพื่อไปหาความจริงว่านักสืบคิมนั้นคิดผิด เขาได้เอารูปของซองยอนคนที่เขาจะแต่งงานด้วย เที่ยวไปถามคนในหมู่บ้านว่ามีใครรู้จักเธอบ้างไหม แต่ว่าไม่มีใครรู้จักเธอเลย แล้วก็มีบ้านอยู่หลังหนึ่งเจ้าของบ้านบอกว่าตอนเด็กๆ เธอมีเพื่อนชื่อซองยอน แต่ไม่ใช่คนในรูปนี้ แล้วเธอก็ได้เปิดหนังสือรุ่นให้มึนโฮดู เมื่อเห็นใบหน้าของซองยอนในหนังสือนั้น มึนโฮก็จำได้ว่านี่คือรูปของซองยอนตัวจริง ที่เขาเคยเห็นจากสำเนาบัตรประชาชนจากธนาคาร แล้วเจ้าของบ้านก็ยังบอกอีกว่าซองยอนนั้นมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งแล้วก็ให้เบอร์ติดต่อเพื่อนคนนั้นกับมึนโฮเอาไว้ เมื่อมึนโฮกลับมาถึงคลินิกของเขา เขาก็ได้โทรไปหาเพื่อนของซองยอน แต่ว่าเธอไม่ได้รับสาย เขาจึงฝากข้อความเอาไว้ ให้เธอโทรกลับมาด้วย แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งขณะที่นักสืบคิมกำลังขับรถอยู่นั้น เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่า ในกล่องพัสดุที่เขาได้มาจากเจ้าของบ้าน ที่ซองยอนตัวจริงเคยอาศัยอยู่นั้น มันมีกล่องครีมบำรุงผิวที่ขึ้นต้นด้วยตัว ซี แต่ว่าเขานึกไม่ออกว่ามันเป็นยี่ห้ออะไร เขาจึงได้โทรกลับไปถามมึนโฮ และผู้ช่วยของมึนโฮก็ได้บอกว่าน่าจะเป็นยี่ห้อคาโอไลออน แล้วในตอนนั้นเองมันก็มีรถขนส่งของบริษัทคาโอไลออนผ่านมาพอดี เขาจึงได้ขับรถตามไปจนถึงบริษัท เมื่อมาถึงที่บริษัทคาโอไลออนแล้ว นักสืบคิมก็ได้เดินดูรูปภาพต่างๆ แล้วในที่สุดเขาก็ได้เจอรูปภาพของซองยอนตัวปลอม เธอเคยเป็นพนักงานอยู่ที่นี่ด้วย และข้างใต้รูปภาพนั้นมันก็เขียนไว้ว่า เธอชื่อชายองซอน แล้วนักสืบคิมก็เลยขอพบกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคล หลังจากที่ได้คุยกันแล้ว เลยทำให้รู้ว่า ซองยอนตัวปลอมนั้น เธอสามารถเข้าถึงข้อมูลของลูกค้าได้ เธอจึงได้เก็บรวบรวมข้อมูลของลูกค้า ทั้งชื่อ อายุ อาชีพการงาน ประวัติครอบครัว นอกจากนั้นจากประวัติของเธอก็ทำให้เรารู้ว่า เธอนั้นมีสามีมาแล้ว แล้วก็ได้หย่ากันมาสักพักหนึ่ง จากนั้นนักสืบคิมก็ได้นำข้อมูลทั้งหมดไปให้กับมึนโฮ มึนโฮนั้นไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่มันเป็นเรื่องจริง ว่าเธอได้แต่งงานแล้วก็หย่าแล้ว นอกจากนั้นก็ยังมีรายชื่อลูกค้าที่เธอดูแลอยู่ด้วย และหนึ่งในรายชื่อนั้นก็คือซองยอนตัวจริงนั่นเอง แถมในวันที่แม่ของซองยอนตัวจริงได้เสียชีวิต เธอก็ได้ลาป่วยถึงสี่วัน นี่มันก็ยังเป็นข้อน่าสงสัยอยู่ ว่าเธออาจจะเป็นคนลงมือฆ่าแม่ของซองยอนตัวจริง แล้วนักสืบคิมก็ได้นำข้อมูลที่เขาสงสัยทั้งหมดไปให้กับเพื่อนเขาที่เป็นตำรวจ เพื่อให้เพื่อนตำรวจตรวจสอบอีกทีหนึ่ง แล้วในคืนนั้นมึนโฮก็ได้รับโทรศัพท์ ซองยอนโทรมาหาเขา แต่เธอไม่ได้พูดอะไร มึนโฮก็เลยถามไปว่า ซองยอน จริง ๆ แล้วเธอเป็นใครกันแน่ ทางปลายสายก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมา แล้วสายก็ได้ตัดไป เช้าวันรุ่งขึ้นที่ทะเลสาบแห่งหนึ่ง ชายกำลังตกปลา เขาได้เจอกับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ลอยขึ้นมาเหนือน้ำ แล้ววันนั้นเองก็เหมือนกัน นักสืบคิมกับมึนโฮ ก็ได้ไปพบกับสามีของซอนยอนตัวปลอม แล้วทั้งสามคนก็ได้นั่งคุยกัน ทางสามีของซอนยอนก็เล่าให้ฟังว่า ซองยอนนั้น เธอเติบโตมาในบ้านเด็กกำพร้า เพราะว่าแม่ของเธอนั้นติดหนี้นอกระบบและได้หนีไป ตั้งแต่เธอยังเล็กอยู่ พอเธออายุ สิบห้า เธอก็ได้ข่าวว่าแม่ของเธอนั้นโดนวางยาพิษ และโดนข่มขืน โดยพวกเจ้าหนี้นอกระบบ ผมเลยสงสารและเห็นใจเธอ ก็เลยได้แต่งงานกับเธอ แต่ว่าพวกเจ้าหนี้นอกระบบมันก็ยังตามล้างตามผลาญพวกเราอยู่ มันพาพวกลูกน้องมาละลานลูกค้าในร้านอาหารของผม ผมต้องทนอยู่อย่างนั้นถึง ห้า ปี ส่วนพ่อของเธอก็ยังไปสร้างหนี้อีก แล้วก็ได้หายตัวไป หลังจากใช้หนี้ให้เธอหมดแล้ว เราก็ได้หย่าขาดกัน ผมก็ได้ให้เงินเธอไปก้อนหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เจอกับเธออีกเลย และขณะที่กำลังขับรถกลับจากบ้านของสามีของซอนยอนนั้น มันก็ได้มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาหามึนโฮ เป็นสายของเพื่อนของซอนยอนตัวจริง ที่มึนโฮได้โทรไปฝากข้อความเอาไว้เมื่อวันก่อน แล้วทั้งสามคนก็ได้มาเจอกัน แล้วเพื่อนของซอนยอนก็ได้บอกว่า เธอไม่ได้เจอกับซองยอนเลย ตั้งแต่แม่ของเธอได้ตาย จริง ๆ แล้ว พวกเรากำลังจะไปเที่ยวด้วยกัน แต่ว่าเธอไม่รับสายของฉันเลย แล้วนักสืบคิมก็เลยถามไปว่า มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับซองยอนบ้างหรือเปล่า เพื่อนของเธอก็บอกไปว่า เธอเคยเล่าให้ฟังว่ามีสายโทรศัพท์แปลกๆ โทรมาแล้วไม่ยอมคุยด้วย บางครั้งที่ตู้จดหมายของเธอก็เหมือนมีคนมาค้นอะไร แล้วนักสืบคิมก็เลยถามไปว่า คุณมีรูปของซองยอนบ้างไหม เพื่อนของซองยอนก็เลยส่งมือถือของเธอให้ นักสืบคิมก็ได้เลื่อนดูรูปภาพของซองยอน แล้วก็ถามว่าคุณได้เป็นคนถ่ายรูปพวกนี้ให้เธอหรือเปล่า เพื่อนของเธอก็บอกไม่ใช่ คนที่เธอรู้จักที่นั่นเป็นคนถ่ายรูปให้ พวกเขารู้จักกันเร็วมาก และก็สนิทกันมาก ลองเลื่อนไปดูสิ มีรูปคู่ของพวกเขาเหมือนกัน แล้วพอนักสืบคิมเลื่อนไปดูรูปนั้น ทั้งเขาและมึนโฮก็ได้ตกใจ เพราะว่า มันเป็นรูปถ่ายของซองยอนตัวจริง ยืนอยู่กับซองยอนตัวปลอม นั่นเลยทำให้นักสืบคิมสรุปได้ว่าซองยอนตัวปลอมนั้น เธอจะเลือกผู้หญิงที่อยู่คนเดียว ที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเธอ ที่หายตัวไปแล้วจะไม่มีใครสงสัย ที่อยู่ในรายชื่อลูกค้าที่เธอดูแลอยู่ จากนั้นก็เริ่มก่อกวนเหยื่อของเธอ โดยการโทรไปแล้วไม่พูด แล้วก็ไปค้นจดหมายของพวกเธอ และคนที่เหมาะสมที่สุดก็คือซองยอนตัวจริงนั่นเอง จากนั้นเธอก็จะเริ่มสะกดรอยตามเหยื่อของเธอ ไปในทุกๆที่ที่เหยื่อของเธอไป จากนั้นก็จะทำความรู้จักแล้วตีสนิทจนกลายมาเป็นเพื่อนกัน จากนั้นเธอก็จะค่อยๆสังเกตเหยื่อของเธอ แล้วรอเวลาที่เหมาะสมเพื่อสังหารเหยื่อของเธอ แล้วสวมรอยเป็นเหยื่อของเธอแทน แล้วก็มีอยู่คืนหนึ่งนักสืบคิมก็ได้มาคุยกับมึนโฮ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าตอนนี้ซองยอนตัวปลอม ถูกจับได้ว่าไปสวมรอยคนอื่น เธอก็น่าจะหาคนที่จะสวมรอยคนต่อไป และเหยื่อรายต่อไปก็น่าจะอยู่ในรายชื่อลูกค้าของเธอ ดังนั้นทั้งสองคนเลยไปพบกับตำรวจเพื่อนของนักสืบคิม ทางตำรวจก็ได้โทรตามรายชื่อลูกค้า ไล่โทรไปทีละคน แล้วก็ถามว่ามีใครได้พบกับซองยอนบ้างหรือเปล่า ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมา ก็ปรากฏว่ามีลูกค้าอยู่คนหนึ่ง เธอทำงานอยู่ในห้างสรรพสินค้า เธอได้เจอกับซองยอนเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว พวกตำรวจก็เลยได้ไปที่ห้างสรรพสินค้านั้น แล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิด แล้วพวกเขาก็เจอภาพของซองยอนกำลังเดินเข้ามาในห้าง จากนั้นนักสืบคิมกับมึนโฮ ก็ได้ไปเจอลูกค้าคนนี้ที่บ้านของเธอ แล้วเธอก็บอกว่าเธอได้นัดกับซองยอนเอาไว้ ว่าจะไปดูการแสดงด้วยกันพรุ่งนี้ตอนบ่ายสาม แล้วนักสืบคิมก็ถามว่าช่วงหลังๆนี้คุณถูกรบกวนด้วยใครบางคนบ้างหรือเปล่า เช่นมีใครโทรศัพท์มาก่อกวน หรือว่ามีคนมาลื้อค้นจดหมาย เธอก็ตอบว่ามี และนั่นมันทำให้เธอกลัวมาก เพราะเธอนั้นอยู่คนเดียว วันนั้นนักสืบคิมเลยไปเฝ้าที่หน้าบ้านของลูกค้าคนนั้น สักพักหนึ่งก็มีชายขี่จักรยานมา แล้วเอาของขว้างไปที่หน้าต่างห้องพัก แต่นักสืบคิมจับตัวเขาไว้ไม่ทัน คืนนั้นนักสืบคิมเลยชวนมึนโฮให้ไปรอที่บ้านลูกค้าคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง รอจนกระทั่งเห็นผู้ชายคนเดิมกำลังขับจักรยานตรงมา นักสืบคิมได้เข้าไปขวางจักรยาน จนทำให้มันล้มลง แล้วก็ได้จับผู้ชายคนนั้นเข้ามาสอบสวนในรถ เขาก็ยอมสารภาพว่าเขาแอบชอบลูกค้าผู้หญิงคนนั้นมานานแล้ว ที่มาปาของใส่บ้านก็เพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่ไม่เคยโทรศัพท์ไปรบกวนเธอ หรือว่าไปค้นตู้จดหมายของเธอ แต่เขาก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาแอบค้นตู้จดหมายของเธออยู่เป็นประจำ นักสืบพิมพ์เลยเอารูปซองยอนให้ผู้ชายคนนั้นดู พอเขาเห็นรูป เขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้แหละ ที่มาแอบค้นตู้จดหมายของเธอ เช้าวันรุ่งขึ้น ทางตำรวจก็ได้มาแจ้งกับนักสืบคิมว่า ตอนนี้มีการค้นพบศพของซองยอนตัวจริงแล้ว เธอถูกฆ่ายัดตายอยู่ในกระเป๋าเดินทาง จากหลักฐานทางทันตกรรม สามารถระบุตัวตนของเธอได้ ตอนนี้ก็รอแต่ผล ดี เอ็น เอ เท่านั้น และบ่ายวันนั้น พอใกล้เวลาเริ่มการแสดง พวกตำรวจนอกเครื่องแบบ ก็ได้เข้ามาแฝงตัวอยู่กับพวกที่เข้ามาดูการแสดงด้วย ส่วนทางด้านนอกนั้น ก็มีกองกำลังของตำรวจ เตรียมพร้อมที่จะจับซองยอนในวันนี้ ส่วนทางด้านมึนโฮนั้น เขาก็อยู่เฝ้าคลินิกกำลังทำความสะอาดคลินิกอยู่ ตอนนั้นผู้ช่วยของเขาก็เดินเข้ามาพอดี ผู้ช่วยเขาก็ถามว่ามีจดหมายพัสดุอะไรมาส่งบ้างหรือยัง มึนโฮก็บอกว่ายังไม่มีอะไรมาส่งเลย แล้วเธอก็บอกว่าเธอกำลังรอจดหมาย เพื่อจะนำไปให้ลูกค้าของคลินิกคนหนึ่ง คนที่เลี้ยงแมวเล่ร่อน แล้วก็มีคนใจบุญที่จะเอาแมวพวกนั้นไปเลี้ยง และที่บ้านของลูกค้าคลินิกคนนั้น ไม่รู้ว่ามีใครชอบมาค้นจดหมายและขโมยจดหมายไป และวันนี้พวกเขาก็นัดเจอกัน เพื่อจะเอาแมวไปเลี้ยง พอมึนโฮได้ฟังเรื่องจดหมาย เขาก็รู้สึกเอะใจ เลยถามไปว่าแล้วลูกค้าของเราคนนั้น เธออยู่บ้านคนเดียวหรือเปล่า ทางผู้ช่วยของมึนโฮก็บอกว่า ใช่ เธออยู่บ้านคนเดียวพ่อแม่ของเธอได้ตายไปแล้ว ในอุบัติเหตุรถยนต์เมื่อ สาม ปีก่อน แล้วคนใจบุญที่จะเอาแมวไปเลี้ยงเนี่ยก็สนิทกับเธอมาก สนิทกันเร็วด้วย มึนโฮเลยถามไปว่า แล้วพวกเขาจะเจอกันที่ไหน ทางผู้ช่วยก็เลยบอกไปว่า พวกเขาจะเจอกันที่สถานีรถไฟยองซานตอนบ่ายสามโมงมึนโฮเลยได้รีบออกไปที่สถานีรถไฟ ทางด้านผู้ช่วยของมึนโฮนั้น เริ่มเห็นความผิดปกติ ว่าทำไมมึนโฮต้องรีบออกไปแบบนั้น เธอจึงรีบโทรไปหานักสืบคิม แล้วก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่คุยกับมึนโฮให้นักสืบคิมฟัง นักสืบคิมก็เลยรีบไปที่สถานีรถไฟยองซานเหมือนกัน ที่สถานีรถไฟมึนโฮก็ได้มองหาลูกค้าที่คลินิกของเขา แล้วจนในที่สุดเขาก็พบกับเธอ มึนโฮก็ได้เอารูปของซองยอนให้กับลูกค้าคนนั้นดู แล้วก็ถามว่าใช่ผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า ที่จะมาเอาแมวของคุณไปเลี้ยง เธอก็ตอบว่าใช่ มึนโฮเลยได้เล่าเรื่องราวของซองยอนให้กับเธอฟัง เธอรู้สึกตกใจมาก แล้วหนังก็ตัดมาตอนที่ซองยอนมาถึงสถานีรถไฟ เธอกำลังขึ้นบันไดเลื่อนมา ขณะเดียวกันลูกค้าที่คลินิกของมึนโฮ เธอก็กำลังลงบันไดเลื่อน ทั้งสองคนได้สวนกัน แต่ว่าลูกค้าที่คลินิกนั้น เธอไม่กล้ามองหน้าซองยอนเลย ส่วนซองยอนก็โบกมือทักทายเธอ และเมื่อซองยอนขึ้นมาสุดที่บันไดเลื่อน เธอก็ได้เจอกับมึนโฮ ยืนรอเธออยู่ เขาก็ถามซองยอนว่า เรื่องมันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง ซองยอน คุณคือใครกันแน่ ทำไมคุณต้องฆ่าคนอื่น แล้วก็สวมรอยเป็นคนนั้น ซองยอนก็ตอบว่า ฉันเป็นคนทำเองแหละ ฉันไม่ใช่คน ฉันคือเศษสวะ แล้วมึนโฮก็ได้เข้าไปกอดซองยอน พร้อมกับบอกว่า พอแล้วซองยอน ไม่ต้องพูดแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมา คุณเคยรักผมบ้างไหม ซองยอนก็ตอบพร้อมน้ำตาไปว่า ฉันไม่เคยรักคุณเลย ฉันแค่อยากมีความสุข ฉันขอโทษนะมึนโฮ ฉันขอโทษจริงๆ แล้วคุณจะปล่อยฉันไปได้ไหม มึนโฮก็เลยบอกว่า ดูแลตัวเองดีๆแล้วกัน อย่าให้โดนจับ แล้วทั้งสองคนก็ได้เดินจากกัน แต่ว่าในตอนนั้นนักสืบคิมได้เห็นเหตุการณ์โดยตลอด เขาจึงได้เดินตามซองยอนไป พอได้จังหวะเขาก็เดินเข้าไปจับซองยอน แต่ว่าเธอก็ดิ้นจนหลุด แล้วก็วิ่งหนีไปตามห้าง เธอวิ่งไปจนถึงชั้นดาดฟ้า พวกตำรวจและรปภก็ได้เข้ามาล้อมเธอเอาไว้ เธอไม่มีทางไปต่อแล้ว และในตอนนั้นเอง เธอก็ได้ปีนไปที่ขอบของตึก เธอร้องไห้ออกมา ทุกคนต่างตะโกนว่าอย่าโดด มึนโฮก็กำลังวิ่งมาหาเธอเหมือนกัน แล้วเธอก็ปล่อยร่างให้ร่วงลงมา เธอหลับตาพร้อมกับมีน้ำตาไหลออกมาที่ใบหน้าของเธอ อึดใจต่อมาร่างของเธอก็กระแทกกับพื้น เธอเสียชีวิตทันที ดูหนังเรื่องนี้จบลง แล้วมันก็นึกถึงสำนวนไทยที่ว่ารู้หน้าไม่รู้ใจยังไงไม่รู้นะครับ ยังไงถ้าชอบหนังเกาหลีก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ วันนี้เจ็บคอมาก เสียงอาจจะแหบไปหน่อย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ